อย่างที่เราได้นำเสนอไปนะครับเราได้เคยนำส่งตัวชาวอุยกูร์กลับจีนไปในช่วงปี 2015 นะครับสมัยรัฐบาลคสช.
อืม
คือปี 2014 ก็คือ 2557 สมัยคุณยิ่งลักษณ์อันนั้นส่งไปตุรกี แต่ปีถัดมาพอรัฐประหารเราส่งไปจีน และในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2558 นะครับก็ได้มีเหตุระเบิดขึ้นที่ศาลพระพรหมเอราวัณนะครับตอนแรกเนี่ยตกอกตกใจกันหมดยังคิดว่ามันเกิดจากอะไรเพราะเพิ่งรัฐประหารใหม่ๆ
อืม
นะตอนนั้นยังคิดว่ามันเป็นเรื่องกลุ่มต่อต้านของคสช.หรือเปล่าการเมืองในประเทศหรือเปล่าแต่พอเช็คไปเช็คมาเอาผู้ก่อเหตุ
การเมืองหรือเปล่า อา
เป็นคนที่เชื้อชาติอุยกูร์นะครับ ก็สืบไปสืบมาก็คาดเดากันว่าน่าจะเป็นเหตุที่ต้องการจะตอบโต้การที่เราเนี่ยส่งตัวชาวอุยกูร์ไปให้จีนปรากฏว่าพอเหตุการณ์มันมาบรรจบครบ10
อืม
ปีแล้วเราก็ส่งตัวคุณชาวอุยกูร์ไปที่จีนอีกล็อตหนึ่งรอบนี้40 คนทำให้หลายคนวิตกกังวลครับว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีกไหมที่บริเวณศาลท้าวมหาพรหมเอราวัณแยกราชประสงค์ วันนี้ทีมข่าวเราครับเดินทางไปสอบถามพ่อค้าแม่ขายที่อยู่ในบริเวณนั้นนะครับไปสอบถามพี่คนนี้ครับชื่อพี่วสันต์คำปันนาขายดอกไม้เครื่องไหว้สักการะ ให้ข้อมูลกับทีมข่าว PPTV นะครับบอกว่าเหตุการณ์เมื่อ10 ปีที่แล้วเขาก็อยู่ใน ที่เกิดเหตุเหมือนกันครับที่สำคัญได้รับบาดเจ็บด้วย
อ๋อ
ส่งผลกระทบต่อการได้ยินจนถึงปัจจุบันนี้เลย เขาบอกว่าย้อนไป10 ปีที่แล้วตอนเกิดระเบิด เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะกลับมาเป็นปกติแต่ก็ถือว่ากลับมาได้เร็วเพราะเชื่อว่าที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาสักการะพระพรหมมาเพราะศรัทธา ส่วนจำนวนนักท่องเที่ยวในวันนี้ครับคือพอมันมีข่าวว่าบางประเทศเนี่ยเริ่มเตือนแล้ว ย้ำอีกทีอย่างล่าสุดนะครับเป็น4ประเทศ เท่าที่ได้รับรายงานนะครับญี่ปุ่นสหรัฐเยอรมนีแล้วก็ออสเตรเลีย บอกว่าแม้ว่าจะมีการเตือนแต่นักท่องเที่ยววันนี้ก็ยังปกติฮะ ยังมีจำนวนปกติมาสักการะพระพรหมอยู่เรื่อยๆ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะเป็นชาวจีนเวียดนาม ช่วงนี้จะมีนักเรียนเยอะหน่อยมาขอเรื่องสอบ
อืม
เด็ก
อ๋อ
TCAS
อาๆ
เข้ามหาวิทยาลัย
ครับ
นะครับแต่หลังจากมีการส่งชาวอุยกูร์กลับจีนเมื่อช่วงเช้า พี่เขาก็ยอมรับว่ามีตำรวจมาเตือนเหมือนกันแล้วก็กำชับเรื่องของความปลอดภัย
กลัวว่าเหตุการณ์อาจจะเกิดซ้ำรอยป่ะ
ตอบไม่ได้หรอกครับอย่างเงี้ยครับแต่ว่า เราก็ต้องช่วยกันดูอะครับเอาเป็นว่าไม่ประมาท ครับไม่ประมาท
เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่มาเตือนด้วย
ใช่ครับก็เนี่ยครับเจ้าหน้าที่ที่เขามาตรวจทั่วไปเงี้ยเขาก็มาบอกว่าช่วยกันดูนะ มีอะไรผิดปกติก็แจ้งเขาได้อะไรเงี้ยครับ
ขณะที่อีกคนนะครับแน่นอนมีขายดอกไม้ขายเครื่องสักการะก็จะมีกลุ่มนางรำ
อ๋อใช่ใช่
นะครับ นี่ฮะพี่คนนี้ชื่อว่าคุณนพพลน้อยเศรษฐีเป็นเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกคณะละครนะครับ ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวถึงจำนวนนักท่องเที่ยวบอกว่าช่วงปลายปีก่อน ปลายปีที่แล้วนักท่องเที่ยวเยอะแต่ในช่วงที่มีข่าวซิงซิงฮะ
อ่า
ดาราจีนถูกหลอกไปทำงานที่ฝั่งเมียนมา แล้วก็ผ่านไทยไปก็ยอมรับว่านักท่องเที่ยวหายไปเยอะพอสมควรได้รับผลกระทบเพราะส่วนใหญ่ที่มาไหว้เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน ส่วนประเด็นการส่งตัวชาวอุยกูร์กลับจีน มองว่าการส่งตัวตอนนี้มันต่างกับ10 ปีที่แล้วเพราะเห็นว่ามีการถามข้อมูลเรื่องความสมัครใจกันมาก่อน ภาพที่เราเห็นตามข่าวก็เป็นภาพที่ดี ก็เห็นไหมเขาไปถึงเขาก็กอดครอบครัวดีใจกัน ทางฝั่งคนที่เขาประกอบกิจการแถวเท้าศาลท้าวมหาพรหมเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้วิตกกังวลครับว่ามันจะเกิดเหตุซ้ำรอยขึ้น
ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดเหตุใดๆมันยังไม่มีใครมาเคลื่อนไหวอะไรที่มันเป็นความรุนแรงหรือว่า aggressive มากๆเลยครับ ทุกอย่างมันก็ดำเนินการไปปกติ แม้กระทั่งคนที่มาไหว้พระก็มาปกติ ไม่มีใครที่แบบว่ากลัวหรือว่ามีอาการที่แบบกังวลใด ๆ นะครับ ส่วนตัวผมเองผมไม่กังวลอยู่แล้วครับ ชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไป เราก็ต้องจัดการปัญหาไป ของเราอะครับ ปัญหาระดับชาติก็ปล่อยไปอีกเรื่องหนึ่งแต่ปัญหาของเราก็คือเราก็ดูแลในพื้นที่นี้สอดส่องดูแลความปลอดภัยเท่าที่เราทำได้ครับ
ในส่วนการดูแลความปลอดภัยนะครับคุณนพพลบอกว่าพื้นที่นี้มีกล้องวงจรปิดมีตู้ดูแลความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ดูแลแบบเรียลไทม์นั่งดูเลยมีสัญญาณเตือนนักท่องเที่ยวถ้าหากเกิดเหตุรวมถึงได้รับการกำชับจากเจ้าหน้าที่ให้ช่วยดูแลความเรียบร้อยเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับ สำหรับบรรยากาศที่ศาลพระพรหมวันนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาไหว้พระขอพรอยู่อย่างต่อเนื่องส่วนใหญ่ก็มาขอเรื่องธุรกิจการงานขอให้มีลูกนะครับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็เป็นชาวจีนเวียดนามสิงคโปร์ ได้รับการบอกปากต่อปากว่าสมหวังเรื่องต่างๆจากการมาขอพรที่นี่นักท่องเที่ยวก็เยอะตลอดทั้งปีเห็นว่าชาวฮ่องกงก็เยอะด้วยนะครับส่วนเรื่องความปลอดภัยจากการลงพื้นที่ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลบริเวณโดยรอบตลอดเวลามีเสาเตือนภัยกล้องวงจรปิดทั่วทั้งศาลพระพรหมเลยครับ เห็นเขาว่ากันว่าตั้งแต่เกิดเหตุบ่อยๆนะฮะรวมกระทั่งมีการชุมนุมแถวๆนั้นอยู่อย่างต่อเนื่องเนี่ย เอาแค่โซนตรงเนี้ย เขาว่ากันว่าหลายสิบตัว บางถึงถ้ารวมทั้งแยกราชประสงค์เนี่ยอาจจะเป็นร้อย
อืม
รวมของห้างโน้นห้างนี้โรงแรมตึกนั้นตึกนี้เนี่ย กล้องเพียบ
ครับ